ชาดกว่าด้วยผู้ไกลจากภูมิฌาน อรรถกถา โกมาริยปุตตชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดบุพพาราม ใกล้กับพระวิหารเชตวัน วันหนึ่ง ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่บนปราสาทชั้นบน พระองค์ได้ทรงสดับเสียงของเหล่าพระภิกษุที่หยอกล้อเล่นหัวกันด้วยความเฮฮาตลกขบขันอยู่ที่ชั้นล่างของปราสาท พระศาสดาจึงมีรับสั่งกับพระมหาโมคคัลลานะเถระ พระอัครสาวกเบื้องซ้ายว่า เธอจงทำให้ภิกษุเหล่านี้สังเวชสลดใจ พระเถระน้อมรับพระกระแสรับสั่งแล้วเหาะขึ้นไปในอากาศ เอาปลายนิ้วหัวแม่เท้ากระทุ้งยอดปราสาท ทำให้ปราสาทนั้นสั่นสะเทือนดุจเกิดแผ่นดินไหว เหล่าพระภิกษุที่กำลังเล่นหัวกันนั้นตกใจหวาดกลัวต่อมรณภัย พากันวิ่งเตลิดออกไปยืนนอกปราสาทจนหมด เย็นวันต่อมาเมื่อถึงเวลาฟังธรรม เหล่าพระภิกษุที่อยู่ในโรงธรรมสภาได้สนทนากันว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ภิกษุกลุ่มหนึ่งบวชในพระศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เห็นปานนี้ ยังไม่สำรวม คิดเล่นหัวสนุกสนานกันอยู่ได้ ควรจะกระทำวิปัสสนากรรมฐานว่า อนิจจังทุกขังอนัตตามากกว่ามาปล่อยเวลาให้สูญเปล่าไป เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนภิกษุเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่ติดเล่นคึกคะนองเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี มีพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งชื่อโกมาริยบุตร ได้เห็นภัยของกามและการอยู่ครองเรือน จึงสละทรัพย์สมบัติของตนให้กับหมู่ญาติ แล้วบวชตนเป็นฤาษี เดินทางสู่ป่าหิมพานต์เพื่อหวังฝึกปฏิบัติตน แต่เมื่อไปพบภูมิทัศน์ริมแม่น้ำ ก็ได้พบว่ามีบรรณศาลาหลายหลังร้างอยู่ พืชพันธุ์ผลไม้ละแวกนั้นก็อุดมสมบูรณ์ดี พระดาบสจึงไปอาศัยบรรณศาลาหลังหนึ่งอยู่ วันสองวันแรก พระดาบสอยู่อย่างสงบ ได้ฝึกปฏิบัติตน กระทำกสิณบริกรรมอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่พอวันที่สาม ปรากฏว่ามีลิงน้อยตัวหนึ่งไต่ลงมาจากยอดไม้ เมื่อเห็นพระดาบสนั่งอยู่บนอาสนะ มันจึงปราดเข้ามาหา วิ่งเล่นรอบๆตัว ปรบมือดีใจ ทำหน้าตาล้อเลียน แล้วก็เข้าไปนั่งบนตักของพระดาบสเตรียมจะคว้าชฎาลงมาเล่น พระดาบสเมื่อแรกก็ตกใจ แต่พอเข้าใจกิริยาอาการของลิงแล้ว ก็ได้ดีดนิ้วไล่ และให้โอวาทเจ้าลิงตัวนั้นว่า ธรรมดาผู้อยู่ในสำนักของบรรพชิตผู้มีการศึกษาดีแล้ว ควรจะถึงพร้อมด้วยอาจาระ มารยาท สำรวมระวังกายและวาจา ขนขวายในฌาน ไม่ควรจะเล่นเป็นลิงหลอกเจ้าแบบนี้ เจ้าลิงน้อยผู้มีปัญญาเมื่อได้ฟังดังนั้นก็เข้าใจ มันลงจากตักพระดาบสมานั่งอยู่ข้างๆอย่างสงบ หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นลิงที่สำรวมกิริยา ถึงแม้จะปีนป่ายต้นไม้ตามประสาลิงบ้าง แต่มันก็เพียรมาฟังคำสอนของพระดาบสเสมอๆ พระดาบสพักอยู่ที่บรรณศาลานั้นอีกไม่นาน ก็ได้จาริกไปยังที่อื่น ส่วนเจ้าลิงน้อยก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะมันเกิดที่นั่นโตที่นั่น
หลังจากนั้นไม่นานก็มีคณะฤาษีหลายสิบรูป
เดินทางมาถึงอาสมสถานแห่งนี้ ซึ่งเหล่าพระดาบสคณะนี้แหละ คือผู้ที่สร้างบรรณศาลาหลายหลังเอาไว้ พระดาบสคณะนี้ได้พักอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะพากันเดินทางไปยังดินแดนของมนุษย์ เพื่อเสพรสเค็มรสเปรี้ยวของอาหาร เมื่อหมดฤดูฝนแล้วจึงพากันกลับมาอยู่ยังที่เดิม พระดาบสกลุ่มนี้เป็นผู้ไม่สำรวม ไม่เคร่งครัดต่อการฝึกปฏิบัติตน และไม่มีใครเตือนใคร กล่าวคือทำพฤติกรรมเหมือนกันหมด เมื่อกลับมาเจอเจ้าลิงจอมทะเลนที่บัดนี้กลายเป็นลิงที่สงบ สำรวม ไม่ดื้อไม่ซนเหมือนก่อน พระดาบสรูปหนึ่งจึงถามเจ้าลิงว่า ดูก่อนเจ้าลิงน้อย เมื่อก่อนเจ้ากระโดดโลดเต้น ปีนป่าย ยักคิ้วหลิ่วตา ดึงผ้านุ่งห่ม หยอกล้อเล่นกับพวกเรา แต่ทำไมบัดนี้เจ้าดูสงบ เรียบร้อย ราวกับนักพรต จงทำเหมือนเก่าสิ เจ้าเป็นลิงต้องซนเหมือนลิงจึงจะเหมาะสม ลิงน้อยได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวออกมาว่า ความหมดจดด้วยฌานชั้นสูง เราได้ฟังมาจากอาจารย์ชื่อโกมาริยบุตร ผู้เป็นพหูสูตร อาจารย์ของเราเป็นผู้รู้แจ้งในกสิณบริกรรมและสมาบัติแปด ดูก่อนท่านทั้งหลาย บัดนี้เราไม่เหมือนก่อนแล้ว เราเป็นผู้ฝึกปฏิบัติตนให้อยู่ในฌาน พระดาบสผู้ชอบในความคึกคะนองได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะ แล้วก็บอกกับเจ้าลิงน้อยว่า เจ้าลิงโง่เอ้ย ถ้าจะมีใครสักคนหว่านพืชห้าชนิดลงบนแผ่นหิน เพียรรดน้ำอย่างสม่ำเสมอไม่ให้ขาด พืชนั้นก็จะไม่มีทางงอกขึ้นมา เพราะพืชเจริญเติบโตบนแผ่นหินไม่ได้ฉันใด ความหมดจดแห่งฌานชั้นสูงที่เจ้าได้ฟังมา ก็ไม่งอกงามในตัวเจ้าฉันนั้น เจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน เจ้าจึงยังห่างไกลจากภูมิฌานนัก เจ้าไม่อาจทำให้ฌานบังเกิดขึ้นได้หรอก เจ้าลิงน้อยถึงได้รับการติติงเช่นนี้ มันก็ไม่กลับมาเล่นซนเหมือนเดิม เพราะมันถือว่ามันได้รับการอบรมมาดีแล้ว เหล่าพระดาบสผู้ชอบความสนุกสนานคึกคะนองก็ดำรงชีวิตตามวิถี ไม่ได้เคร่งครัดต่อการฝึกปฏิบัติตนจึงไม่ได้ซึ่งฌานและสมาบัติใดๆ เมื่อถึงแก่กาละก็ได้ไปเวียนว่ายในสังสารวัฏตามยถากรรม พระดาบสโกมาริยบุตรที่จาริกไปยังที่อื่นเป็นผู้ทรงฌานตลอดอายุไข เมื่อถึงแก่กาละแล้วจึงได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่าพวกดาบสผู้ชอบสนุกสนานคึกคะนองในกาลนั้นได้มาเป็นภิกษุเหล่านี้ ส่วนโกมาริยบุตรดาบสคือเราตถาคต